สวัสดีครับ พบกับพี่โนบิตะนะครับ จากช่อง YouTube พี่โนบิตะคุงคนหล่อโนบิตะนะครับ แล้วก็ขอสวัสดีพี่ๆที่ปรึกษาการขายรถยนต์ ISUZU TANGPAK UBON นะครับอ่าแล้วก็ทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับพี่โนบิตะจะพาพวกเราไปรีวิวบูธนะครับ ภายใต้งานกิจกรรม ISUZU MAGIC EYEs Fest นะครับ งานก็จัดขึ้นเริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วนะครับ จนมาถึงวันที่ สาม ธันวาคม ซึ่งตอนนี้ก็ล่วงเลยมาเรื่อยๆแล้วนะครับ งานก็จะเสร็จสิ้นนะครับ ในวันที่ สี่ ธันวาคมนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในบูธกันนะครับสำหรับคนที่เข้ามานะครับ ก็แนะนำให้มาลงทะเบียนที่จุดลงทะเบียนตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนนะครับ ก็จะพบกับพี่คนสวยอยู่สองท่านนะครับ ของรางวัลที่เพื่อนๆลงทะเบียนก็จะเป็นตัวนี้นะครับ กระเป๋า Isuzu D-Max Magic Eye นะครับ แบบที่พี่โนบิตะห้อยคออยู่ แล้วก็มีตัวคูปองนะครับ คูปองถ่ายภาพกับคูปองอาหารให้นะครับสำหรับคนที่รีวิวบูธนะครับ เหมือนพี่โนบิตะก็จะได้รับกระเป๋านี้ไปนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับ ก็วันนี้นะครับวันวันวันเสาร์ที่สามนี้เราก็จะพบกับมาสุจันยางดีกุลนะครับ ที่จะมาสร้างสีสันให้กับงานนะครับ พี่โนบิตะก็จะได้เข้ารับชมด้วยนะครับอ่าแล้วก็รับเงื่อนไขสุดพิเศษนะครับลุ้นรับบัตรกำนัลอีซูซุนะครับ มูลค่ารวม ห้าหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นรถที่นำมาจัดโชว์นะครับ ว่าเอารุ่นไหนมาบ้างอ่ารุ่นแรกเลยนะครับ ที่พี่นะครับจะเอาให้เราดูนะครับ ก็เป็นตัว Isuzu D-Max Magic Eye รุ่น Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า แซด เกียร์อัตโนมัตินะครับ ราคาดูตามป้ายให้เลยนะครับ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนเริ่มต้น ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาท หรือขับฟรี เก้าสิบ วันนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวมุกโดโลไมต์นั่นเองนะครับอ่าพาดูต่อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวิดีโอสาธิตการใช้งานนะครับ ของตัวประตูท้าย Smart Tailgate with Step Sensor นะครับ อันนี้ก็ที่ปรึกษาการขายนะครับครับ เป็นที่ปรึกษาการขายที่มาจาก ISUZU TANGPAK นะครับ ทั้งวารินชำราบสาขาในเมืองนะครับอ่ามาดูต่อเลยนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นรุ่นนี้ครับ Isuzu D-Max Magic Eye Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส ดี เอ นะครับ ราคา หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับอ่าแล้วก็มีฟรีดาวน์ให้นะครับ ผ่อนนะครับ ผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน บาทต่อเดือน หรือขับฟรี เก้าสิบ วันเช่นกันนะครับอืม
รื่นรมย์ชั้นจี
แล้วก็
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบลค่ะ
ที่มีมาให้ก็คือแม็กซิ่งนะครับ
ชั้นจีอัปลักษณ์คุณคะ
แต่งแม็กซิ่งให้นะครับ
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบลร่วมกับสภากาชาดไทย ขอเชิญทุกท่านร่วมบริจาคโลหิตเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาจนถึงสิบห้านาฬิกา
โซนนี้ครับโซนนี้จะเป็น
ณบริเวณ
อาหารและเครื่องดื่มนะครับ
ดารุยุวรมชั้นจีศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบลค่ะ
เราก็ต้องนำคูปองมาเอานะครับ นะครับ
ขอบคุณค่ะ
จุดรับเครื่องดื่มนะครับก็จะมีอะไรบ้างครับ อ่าบลูเบอร์รี่โซดาแอปเปิลโซดาแดงมะนาวโซดานะครับอ่าใครอยากกินก็มาเอาได้นะครับอยากดื่มก็เดี๋ยวพี่ค่อยเอาตอนนี้ถ่ายรีวิวบูธก่อนนะครับ จุดต่อมานะครับจุดต่อมาก็ จองรถนะครับอ่าจุดลงทะเบียนจุดจองรถนะใครที่จองรถนะครับก็จะได้ตัวนี้ไป นะครับเนี่ยเสื้อ ได้เสื้อไปนะครับ ลงทะเบียนก็เหมือนกับตอนแรกเลยนะครับก็ได้กระเป๋าที่พี่ใส่นี่แหละนะครับตัวนี้ก็เป็น photo booth นะครับสำหรับเข้าไปถ่ายภาพได้นะครับ ใครอยากถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆก็เชิญทางนี้ได้นะครับ คันต่อมานะครับก็เป็นตัว The New Mu X นะครับสองพันยี่สิบสามนะครับ ตัวนี้ตัว สามจุดศูนย์ Ultimate นะครับ ราคานะครับแป๊บหนึ่งนะครับ หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับรับดอกเบี้ยพิเศษเลยครับ หนึ่งจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเจ้าตัวนี้นะครับมี จุดเด่นจุดแข็งยังไง ก็คือให้กล้องหน้าคู่ เอ ดี เอส มานะครับประตูใช้ไฟฟ้านะครับเป็นแบบ Smart Tailgate with Step Sensor นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ อ่าก็ ให้สาธิตการใช้งานได้นะครับทดลองใช้งานได้เช่นกันนะครับเนี่ยครับ อันนี้ก็ เป็นข้างหน้างานนะครับเวทีนะครับ คันต่อมานะครับที่เขาเอามาก็เป็น Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Diff Lock Magic Eyes นะครับ ตัวนี้ ราคานะครับ หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับตัวนี้เป็นสีเทาไอล่านะครับหรือไอไลน์ก็ได้เรียกได้นะครับ ถัดมานะครับถัดมาก็เป็น เก้าอี้นะครับโซฟาสำหรับ นั่งจองรถนะครับหรือนั่งเล่นก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะครับว่าเพื่อนๆจะทำแบบไหน นะครับ มาดูต่อนะครับ อ้าวคันนี้พลาดไม่ได้พลาดไม่ได้ก็เป็นเจ้าตัว Isuzu X Series นะครับ Speed Cab โฟร์ ราคานะครับ แปดแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับสำหรับสีขาวแต่ถ้าเป็นสีดำกับเทาไอล่าก็ แปดแสนสามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ตัวนี้นะตัวนี้เรามาดู ตัวนี้ ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน นะครับ เจ็ดพัน หรือขับฟรีเก้าสิบวันนะครับ เจ็ดพัน บาทต่อเดือนนะครับ อืม มีฟรีดาวให้ด้วยนะครับอืม เนี่ยครับ พี่พาดูนะครับ อันนี้รีวิวบูธให้เขาก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่โนบิตะจะทำของพี่ต่อนะครับ อ่าเจ้าตัวนี้นะครับ The New Mu X นะครับ เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นเครื่องที่ ซี ซี ลดลงมาหน่อยนะครับ ไม่ได้เหมือนตัวที่อยู่ข้างหน้า ตัวนี้ หนึ่งจุดเก้า Ultimate ราคานะครับ ถ้าเป็นสีขาวมุก หนึ่งล้านห้าแสนหกพัน บาทนะครับ แต่ ถ้าเป็นสีอื่นหักลบออกไป หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ก็ ถ้าใครสนใจรถก็มาที่งานนี้ได้นะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายมีดารามานะครับ เตรียมรับของรางวัลตอบคำถามให้ดีนะครับอ่าก็ ถ้าชอบผลงานนะครับ ก็อย่าลืมเอาไปให้คนอื่นดูด้วยนะ อย่าเก็บไว้ให้คนอื่นดู เอ้ย คนเราดูอย่างเดียวนะ <laughs> เอาให้คนอื่นดูด้วย แบ่งปันกันไปนะครับ <laughs> พี่โนบิตะก็ ไม่มีอะไรนะครับ ก็ถ้าอยากชมรีวิวรถนะครับ ก็ไปที่ช่องพี่โนบิตะคุงโคหล่อโนบิตะได้นะครับ ใน YouTube นะครับ หรือใครอยากจะไปดูรถจริงๆเลย ไม่ต้องไปดูของพี่โนบิตะก็ ไปที่โชว์รูม ISUZU TANGPAK UBON นะครับ ก็ใกล้สุดก็อยู่ที่หน้าศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานะครับ จังหวัดอุบลราชธานีเนาะ อ่า หรือถ้าอยู่อำเภอวารินก็ ISUZU TANGPAK ภาคอีสานวารินชำราบนะครับ เยื้องกับตลาดเจริญศรีนะ อ่ะโอเคขอบคุณนะครับ